สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ อัปเดตแม่น้ำโขงนะคะ ที่ อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายที่บ้านเรานะคะบ้านหม้อนะคะ เดี๋ยวตามมาตามมาตามมา นี่เป็นบรรยากาศตามถนนนะคะ เราจะพาเดินไปที่จุดผ่อนปลน จุดผ่อนปลนเมื่อก่อนเขาจะเป็นสถานที่ที่ส่งของข้ามฟากไปประเทศลาวนะคะ ส่งแบบเป็นด่านแบบเล็กๆนะคะ เป็นด่านแบบเล็กๆขนาดเล็ก ไม่ใช่อยู่ที่ในตัวจังหวัดนะคะ ตรงนู้นจะเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาว แต่ตรงนี้จะเป็น จุดที่เขาเรียกว่าจุดผ่อนปลนก็คือ สามารถเดิน เดินทาง ไปกลับ ใน ในวันเดียวนะคะ ในวันเดียวไม่มีการพัก อย่างเราไปลาวอย่างเงี้ย เราก็ต้องกลับมา ภายในหนึ่งวัน ไม่เกินเวลา หกโมงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลาวเขาก็จะเดินทางมาซื้อของ เขาก็จะกลับ ประเทศเขา จะมีจุดตรวจตรงนั้น แล้วก็จะมีตรงตมงตม เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ บรรยากาศริมโขงนะคะ ตรงนี้เป็นที่เขาเพาะกล้านะคะ เพาะกล้าพริกนะคะ เขาจะเพาะตามแบบนี้ก่อน พอต้นโตเขาถึงจะเอาไปปลูก พาค่ะตามมานะคะ วันนี้บรรยากาศฝนลงปรอยๆนะคะ ฝนย้อยๆ นี่ริมทางก็จะปลูก ช่วงนี้เป็นหน้าปลูกของข้าวโพดนะคะ ไม่ ปลูกข้าวโพด ข้าวโพด แถวนี้ปลูกข้าวโพดเยอะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงเพาะเพาะกล้าของ ของเอ่อพริกนะคะ หลังจากข้าวโพดแล้วเขาคงปลูกพริกนะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ ตรงนู้นตรงนู้น ถึงแล้วนะคะ จุดผ่อนปลนนะคะ นี่ตรงนี้จะเป็นพระพิฆเนศขนาดใหญ่นะคะ นี่นะคะ
Titta vart du går.
มาถึงแล้วนะคะ จุดชมแม่น้ำโขงนะคะ อุ้ยน้ำไหลอย่างแรงเลย เดี๋ยวพาเข้าไปชมใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวพาเขาไปชมใกล้ๆน้ำอย่างแรงเลยนะคะน้ำอย่างแรง เมื่อก่อนตรงนี้ก็เป็นจุดผ่อนปลนนะคะตอนนี้เขา ระงับนะคะระงับไม่ให้มีการข้ามฟาก จะเป็นด้วยสาเหตุประการใด ดิฉันก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆนะคะ ตามมาเลยค่ะตามเข้ามา ตรงนี้ก็เป็นจุดผ่อนปลนตำบลบ้านหม้ออำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะคะ นี่เรือแบบนี้นะคะเขาที่ใช้ข้ามฟาก ข้ามฟากส่งพวก ของนะคะไปขายที่ ขายที่ลาวนะคะ ประเทศลาว ประเทศลาว เห็นไหมคะตรงนี้ องค์การบริหาร อาคารบริการประชาชนเมื่อก่อนตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่เขาจะมา แลกเอกสารเข้าเข้า เข้าเมืองนะคะ โอ้ยตายแล้วดูดิ ชื้นแฉะแบะอย่างนี้ จะไปยังไงเนาะ นี่คะนี่นะคะริม ริมฝั่งโขงตรงจุดตรงบ้านเรานะคะ ขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ นี่ขึ้นมาเยอะมากแล้วดูน้ำนะคะดูน้ำ ไหลแรงนะคะไหลแรง ไหลแรงเลย นู่นฝั่งลาว ปาติโทปาติทัง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูทุกๆวันนะคะตอนนี้ สังเกตจากตรงที่เรายืนนะคะอยู่ตรงนู้น สังเกตไอ้นี่เขาก็ได้ตรง ตรงขวดนะคะ ขวดนะคะขวดของเรือ ขวดน้ำตรงนั้นน่ะ ถ้าขึ้นมาอีกก็พี่น้องขึ้นมานี่เลย ตอนนี้ก็อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปชมตรงจุดอื่นของริมริมนี้นะคะถ้าขึ้นจากริมนี้นะคะ เขาก็จะไหล มาตามนี้ แล้วก็ มันจะเขาเรียกว่าเป็นที่พักนะคะแถวแถวบ้านเราเขาเรียกบุงนะคะก็คือเป็นทุ่งเป็นเอ่อ เขาเรียกอะไรที่ลุ่มเอ่อที่ที่ที่ก่อนที่จะขึ้นหมู่บ้านนะคะเขาก็จะมีแบบที่ที่ต่ำอ่ะที่ต่ำ พื้นที่ต่ำก่อนที่จะขึ้นหมู่บ้านนะคะตรงตรงตรงนี้ ถ้าขึ้นมาจากน้ำโขงแล้วก็ ก็จะไหลมาตรงนี้พอไหลมาจากตรงนี้เสร็จก็จะท่วมนะคะท่วมจะเข้าตามหมู่บ้าน เดี๋ยวเราเข้าเราเราพาไปเดินดูตรงนู้นนะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะอีกมุมหนึ่ง ที่เรามาอัปเดตเพราะว่าฝนตกมาสองวัน ก็พายุวิภาวดีรังสิต <laughs> พายุเข้านะคะพายุเข้า เราก็เลยมาดูแม่น้ำโขง ติดติดแถวบ้านเรานี่นะคะ นี่ตรงนี้ก็ เมื่อก่อนก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะโล่งเลยนะ ตรงเมื่อก่อนจะเป็นชันลงเพื่อเขาจะสไลด์สไลด์ของที่จะส่งลงเรือ ตรงนี้ไม่มีที่สไลด์แล้วแบบโหอย่างขึ้นอย่างเยอะเลยนะคะ นี่ตรงนี้เห็นชัดมาก เอ่อตรงนี้จะเป็นบันไดนะคะ ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามสี่ห้าหก หกขั้น นับซะหกขั้นนะคะพรุ่งนี้จะมาดูอีกทีหนึ่งตรงนี้อยู่ตรงนู้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดกับที่เรายืนนะคะนี่ ไหลอย่างแรงเลยนะคะน้ำโขง น้ำไหลแรงมาก นี่นะคะ ก็เป็นริมโขงนะคะ พี่น้องมาดูอีกรอบนึงนะคะขึ้นมาถึงนี่แล้ว เห็นไหม ที่เป็นขวดนะคะหายไปแล้วนะคะ นี่ขวดหลุดไปแล้วเพราะว่ามันขึ้นสูงแล้วนะคะ ตอนนี้ขึ้นสูงมาก อืมถึงตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นนะคะที่เรานับขั้นบันไดประมาณ แปดขั้นนะคะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นแป๊บหนึ่งหูน้ำอย่างมาอย่างแรงเลย แรงแรงแรงนี่นะคะ เหลือสองขั้นเหลือสามขั้น เมื่อเช้านี้เหลือเก้านะคะตอนนี้ขึ้นมาอย่างเยอะเลย เนี่ยคาดว่าจะขึ้นมาอีกนะตรงเนี้ยเห็นไหมคะ นี่อัปเดต ตอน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 นี้นะคะตอน ตอนสายๆนะคะขึ้นมาอย่างเยอะแล้วนะคะ เตรียมแล้วค่ะเตรียมเพราะว่า เมื่อเช้า สี่ขั้นห้าขั้นนะขึ้นมาประมาณห้าขั้น เนี่ยขึ้นมาห้าขั้นแล้วนะคะเนี่ยขึ้นมาอย่างเยอะเลยตรงนี้ อืม ขึ้นมาอย่างเยอะเลยนะคะตรงนี้